โอ้ เรียกหมามาสิ
เอายิ้ม ทำไมกลับมาป่านนี้อ่ะ มาช่วยป้อนนมลูกไงดิ ลูกร้องไห้แต่เมื่อคืนแล้วอ่ะ
โอ๊ย พี่ก็ป้อนเองดิ ฉันเมา ให้นมลูกไม่ได้ อืม
นี่คุณไปดื่มมาอีกแล้วเหรอฮะ หมอเขาบอกว่าให้งดแอลกอฮอล์เพราะว่าคุณเนี่ยต้องให้นมลูกไม่ใช่หรือไง
โอ๊ย น่ารำคาญ นมผงก็มีอะไรนักหนาวะ คนจะนอน
สายแล้วเนี่ย ยิ้ม ลุกขึ้นมาเลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้นะพี่ต้องรีบไปทำงาน ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
โอ๊ย พี่ก็เอาลูกไปทำงานด้วยดิ ฉันเมาเลี้ยงไม่ไหวหรอก
ยิ้ม ยิ้มตื่นสิยิ้มยิ้ม โถ่ย สภาพ ลูกโอ
โอ้ยพี่ป๊อปทำไมวันนี้มาสาย
้
นี่พี่อย่าบอกนะว่าพี่จะเอาลูกเข้าประชุมด้วยอะ
มันจะเป็นอะดาว ไม่มีใครเลี้ยงอะ พี่ก็เลยต้องพามาด้วย
แล้วแบบนี้จะไม่รบกวนการ present งานหรอพี่ ยิ่งวันนี้ท่านประธานอะเข้ามาประชุมด้วยนะ
พี่จะทำให้ดีที่สุดเลยดาว ไป
เออพี่เดี๋ยว พี่จะใส่ตัวนี้เข้าไปจริงเหรอ
อ๋อเออว่ะ ฝากเลยนะ โอ้ โอ้ไม่ลองนะลูก ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมว่าบริษัทของเรานะ ขอโทษด้วยนะครับ ลูกอย่าเพิ่งร้องตอนนี้ได้ไหมช่วยพ่อหน่อยนะ เงียบๆนะลูก ครับเรามาต่อกันเลยนะครับคือ บริษัทเรามีแนวโน้มที่จะ
โอ้ยคุณป๊อป present งานแบบนี้เมื่อไหร่จะจบ เสียงเด็กร้องอยู่นั่นแหละมันน่าหนวกหูอ่ะ
ผมขอโทษด้วยนะครับผมคือ ภรรยาผมแกไม่สบายนะครับ ผมก็เลยต้องพาลูกมาทำงานด้วยครับผมขอโทษจริงๆนะครับ
แต่นี่มันบริษัท ไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็ก ใช่ไหมครับท่านประธาน
อืม ฉันก็เห็นด้วยนะ
ไปออกไปได้แล้ว มีเรื่องจริง
วันนี้เหนื่อยหน่อยนะลูก
เอ้าพี่ป๊อปยังไม่กลับเหรอ
อ๋อคือพี่รอรถเมล์น่ะ รถพี่ซ่อมอยู่อู่อะยังไม่เสร็จเลย
แย่จังเลยอ่ะ งั้นเอางี้ดีกว่า พี่เอาร่มไปใช้สิ เดี๋ยวฝนจะตกแล้วอ่ะ ฉันกลัวว่าลูกพี่จะไม่สบาย
ขอบคุณนะดาว
อุ๊ย
มีหน้าด้าน ชอบแย่งผัวชาวบ้านเหรอฮะ
ยิ้มยิ้มยิ้มเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่อย่างนั้นนะยิ้ม
เมียพี่มันบ้าชัดๆเลย ฉันกลับก่อนนะ
จะรีบไปไหนอ่ะโดนจับได้แล้วอายเหรอ
ยิ้มยิ้มยิ้มพอเถอะนะ คุณมาทำไมที่นี่เนี่ย แล้วแต่งตัวแบบเนี้ยจะออกไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ
ฉันก็ ฉันออกมาทำธุระของฉันอะ เอาเงินมาห้าพัน
ที่คุณมาหาผมถึงที่เนี่ย เพราะว่ามาขอเงินผมแค่นั้นเองเหรอ
แล้วไง พี่จะไม่ให้เหรอ แล้วที่พี่มาจูจีกับอีนั่นน่ะ เอามาห้าพัน เร็ว
ห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะยิ้ม
ไม่ต้องมาสั่ง
ใครวะ มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย คนคน เฮ้ย ยิ้ม
ผู้จัดการรู้จักภรรยาผมด้วยเหรอครับ
อะไรก็ก็แค่สะบัดเฉยๆอ่ะ ฉันเคยบอกนายแล้วใช่ไหม ว่าอย่าพาลูกมาที่ทำงานอ่ะ น่าโดนสักที
ลูกเป็นไงบ้าง
คือ ท่านประธานครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ ผมพาเจ้าตัวเล็กมาที่ทำงานอีกแล้วอะครับ
ไม่เป็นไร ฉันชอบงานที่เธอ present นะ
พี่ป๊อปฉันมีเรื่องจะบอกอะ ทำใจดีๆไว้นะ คือ
อุ้ย เฮ้ย ยิ้มเหรอ ยิ้มจริงๆด้วย
เอ้าก็ใช่อะสิ
แล้วแล้วมาทำอะไรที่บริษัทพี่อ่ะ พี่บอกแล้วไงว่าอย่ามา
คือ ฉันท้องกับพี่อะ
บ้าพูดอะไรไร้สาระ ถึงจะใช่จริงก็ไปออกซะ
พี่ว่าไงนะ พี่ให้ฉันไปเอาออกเหรอ พี่ต้องรับผิดชอบฉันดิ
เบา
ทำไมทำแบบ
ไม่จริงใช่ไหมยิ้ม คุณบอกผมมาดิ ว่ามันไม่จริง
พี่ป๊อป
ที่ฉันเห็นวันนั้นอะ เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย เฮ้ย ฉันได้รายงานพฤติกรรมชู้สาวของผู้จัดการให้ท่านประธานเรียบร้อยแล้ว
แล้วฉันก็เห็นว่าคุณเนี่ยควรจะได้พักงานไปยาวๆเลยแหละ
ท่านประธานครับ ผมไม่รู้จักยายนี่นะครับ
พี่พูดแบบนี้ได้ยังไง ไหนพี่บอกว่าพี่จะพาฉันไปอยู่บ้านหลังใหญ่กับพี่ ฉันไม่อยากอยู่ห้องพักเล็กๆแคบๆแบบเนี้ย
ยิ้ม คุณไม่เคยขอโทษผมเลยสักครั้ง เอาแต่ใฝ่สูง กินหรูอยู่สบาย คนแบบคุณ ไม่มีความเป็นเมียแล้วก็เป็นแม่ที่ดีเอาซะเลย ต่อจากเนี้ย เราอย่าได้เจอกันอีก
อ๋อ ฉันลืมไป ว่าฉัน เลื่อนให้คุณป๊อปเป็นผู้จัดการนะ
อ๋อเดี๋ยวสิครับท่านประธานท่านประธานครับ
พี่พี่จะไปไหนมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องสรุปพี่จะรับผิดชอบไหมยังไงฉันก็ไม่เอาออกนะ พูดดิ ทำไมไม่พูดอ่ะสรุปพี่จะเอายังไง